สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อ สำบายดีผู้อยู่ใกล้และอยู่ไกลเนาะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อคือเก่าคือเดิมเนาะ ทำกับข้าวกินนะครับ วันนี้จะทำอะไร ค้างหม้อแล้วครับ เสียบไฟ หม้อกำลังสิเดือด กำลังจะทำกับข้าวกินเนาะ อันนี้คือวัตถุดิบของเรา นี่ปลาเนาะ ปลาเนื้ออ่อนนะครับ ยอดผักติ้ว นี่ก็ผัก แกงปลาเนื้ออ่อนใส่ยอดผักติ้ว สูตรนี่บ่เคยมีไผเฮ็ดกินเด้อ <laughs> และครั้งแรกอีกที่เฮ็ดกินเนาะ เป็นปลาเนื้ออ่อนนะครับ ปลาแม่น้ำโขงเด้อ นี่เด้อพี่น้อง สิลองเฮ็ดกินเบิ่งเนาะ นี่ประมาณนี้ ไปตลาดมามื้อเช้า บ่แม่นตลาดดอก ไปซื้อไอ้หยังวะ อยู่ในรถพุ่มพวง รถขายกับข้าวนั่นแหละ มีกับสารพัดผัก มั่วสุมกันไป มีน้อยใส่น้อย มีหลายใส่หลาย ในถุงนี่ก็สิมีผักสะเดานะ แล้วก็ผักชี ต้นหอม ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดอยู่ในนี่ เตรียมเรียบร้อยแล้วครับผม เดี๋ยวมาดูตอนต่อไปเนาะ ว่ามันสิเป็นแนวใด สิแซ่บหรือสินัว ครับผม ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะ โอ้โห บวก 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 เดือดแล้ว เดือดแล้ว ก็สิได้เอาปลาลงเนาะ นี่ปลาเฮา นี่ผักส้มเนาะ ส้มก็มีอยู่แล้ว ผักติ้วมันก็ส้มๆ แล้ว เดี๋ยวเอาลง เอาปลาลง แล้วก็ผักติ้วลง แล้วก็ส้มใส่ไปแล้วเนาะ นี่ก็คือมะเขือเทศ แล้วก็มีมะขามเปียกนำเล็กน้อย ใส่ลงไป เดี๋ยวชิมมันก่อนเนาะ ส้มจืดจาง จืดๆ จางๆ อะไรพวกนี้ สุดยอด แซ่บ ปลาลงเลยเนาะ นี่ ลงเลย เทไปเลย บวบ ปลาเนื้ออ่อนนี่เฮาบ่ต้องไปคน ให้มันน้ำเดือดแล้วจักหน่อย ปิดฝาจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ให้น้ำเดือดจักหน่อยแล้วก็เอาผักลง บัดนี้ก็ปรุงขึ้นได้เลยครับ บ่มีหยังมากมาย ส่ำนี้เฮ็ดกับข้าว บ่ยุ่งยากปานนั้นเนาะ ก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ มีหยังแน่ นี่กะหล่ำ ผักกาด ผักกาดหืน สารพัดผัก แกงเนาะ มันก็อ่อมมันนั่นแหละ เดือดแล้ว นี่เริ่มเดือดแล้ว แต่ปลานะสุกแล้วตอนนี้ <laughs> ปลาเนี่ยสุกแล้ว นี่ มันเปื่อยๆ จักหน่อยเนาะ เปื่อยจักหน่อยหนึ่ง เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งเด้อ นี่ปลา เอาผักลงเลย ปลาสิบ่เปื่อยบ่ อย่ามันเนาะ <laughs> เฮาบ่คนมันบ่เปื่อยดอกนะครับ ปลากับผักมัน ที่จริงมันก็สุกพอๆ กันนั่นแหละ ใช้เวลาส่ำกัน 7 นาทีก็สุกแล้ว ปลาตัวหนึ่งเนาะ สิเอาหยังมากมาย ถ้าน้ำมันฮ้อนๆ เว้ย เป็นแกงอ่อมไป <laughs> แซ่บ ปิดฝาไว้สัก 2 นาทีพอนะครับ เรียบร้อย ถอดปลั๊กเรียบร้อยบาดนี้ครับ สุกแล้ว สิตักสู่กินเด้อบัดนี้เด้อ มาเด้อพี่น้อง กินข้าวแลงนำกันเด้อ กินข้าวแลงนำกันเด้อ สูตรนี้ไม่มีใครเคยทำ และบ่มีในเมนูเนาะ อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้นะครับเด้อ อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้ มักไผมักมันเนาะพี่น้องเนาะ นี่เต็มถ้วยแล้ว พอละ กินหลายๆ กินแล้วก็นอน มาครับ มาพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อ โอ้ ขอบ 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 มาครับ กินข้าวนำกันครับ มาครับพี่น้อง บัดนี้แล้วแล้วเรียบร้อย มากินข้าวนำกันเด้อ พี่น้องทุกคน ผู้อยู่ใกล้และอยู่ไกล นอกและในต่างประเทศเนาะ แกงปลาเนื้ออ่อนเนาะ ข้าวสวยฮ้อนๆ เสียดายบ่มีข้าวเหนียวเนาะพี่น้องเนาะ มาครับ เบิดสุผู้สุคน คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ เข้ามาเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดสั่นกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน อย่าข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ อยู่ดีมีแฮงเบิดสู่ทุกคนครับผม เฮงๆ รวยๆ อย่าเจ็บอย่าจน กินข้าวแลงนำกันครับ บ๊ายบายเบิดทุกคนเด้อ ขอบคุณครับ Thank you ไปแล้วเด้อ บาดนี้เด้อ